สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเรามา on tour วันแรกครับ โอ้โห แม่คุณ หนังท้องตึงมากเลยอะช่วงเช้า เตรียมความพร้อมนะครับ ช่วงเช้าก็จะไปอาบน้ำกัน นี่ครับ ช่วงกลางคืนเราก็นอนพักผ่อนกันที่นี่นะพักค้างแรมอยู่ที่นี่ แม่แก้วก็นู่นนะฮะอยู่ใกล้ๆกันเลย นี่แม่ขันเมื่อคืนผูกหลักนี้นะครับนี่แม่แก้ว ในช่วงเช้านะนี่โอ้โห เล่นดินครับ นี่
บ๊ายบาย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 
นี่ครับ เอาละสิเตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมออก on tour กันต่อนะครับ วันนี้วันแรกขอให้โชคดีโชคหมานเด้อไหนน้อวันนี้ช่วงเช้าเราก็อยู่ด้วยกันอยู่นะครับ พออาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อย เราก็จะแยก แล้วก็จะไปเข้าคนละหมู่บ้านกันนะครับโอ้โห ตื่นเช้ามาก็กินข้าวอีกเลย จะกินไหวไหมนี่เข้าไปในหมู่บ้านนี่จะกินไหวไหมนี่ไม่ขัน ดูทำวันนี้ครับทำหน้าที่ควานลิงเป็นทำหน้าที่เป็นควานของแม่ขันนะครับ ในการ on tour ในครั้งนี้นะครับ ก็ควานทิวก็จะเป็นควานขาติดตามอุ้ยอุ้ยดูทำท่า เห็นแม่แก้วแล้วตาโตเลย กลัวเขาบ่กลัวเขาบ่กลัวเขาบ่เอาไปขโมยกล้วยแม่แก้วกินแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาได้กินไหมนี่เอาวันทูทีขโมยขโมยขโมยไม่กล้าครับ ไม่กล้าเห็นเจ้าของเข้ามาไม่กล้ากิน โอ้พี่อาร์ตเอาให้กินแน่โอ้ขอให้เป็นเรื่องกล้วยๆเด้อเช้านี้ ได้ทั้งข้าวได้ทั้งกล้วยเลยช่วงเช้า
ต้มเป็นบ่
เอาไม่เกี่ยวแน่
เอามาแล้วล่ะ
อ่ะเราไปกันต่อครับ
เอา
เอาดีเอาดิ
นั่นแน่ ไปอาบน้ำก่อนลูก ไป อาบน้ำกันก่อนเด้อ นี่ครับ เราก็จะไปอาบน้ำกันนะครับ ในช่วงเช้า ที่ตรงนี้นะครับ เราก็เคยมาพักผ่อนกันที่นี่นะครับ เมื่อหน้าแล้งนะครับ ที่ผ่านมา เรามาพักผ่อนกันที่นี่นะครับ ที่นี่เป็นตำนานนะครับ นี่ตำนานที่พักผ่อนที่นี่เป็นตำนานของแม่ขันเลย ตำนานตรงนี้ถ้าแม่แม่ FC เข้าไปดูคลิปก็จะเห็นนะครับ คือที่ตรงนี้ก็แม่ขันตลกนิดนึงนะ สั่งให้ยกขานะครับ แต่ไม่ยก <laughs> ไปยกขาควานลิงนะฮะ แล้วก็จะมีหลุดนะฮะ หลุดไปกินอ้อยของคุณตาลนะ โอ้โห นี่ครับมา on tour เนี่ย คือเราได้เดิน เราได้กินอาหาร เปลี่ยนอาหารใหม่ก็จะกินดีนะ ดูครับ ช่วงเช้าถ้าอยู่บ้านเนี่ย ช่วงเช้าแค่นี้แม่ขันไม่ค่อยกินน้ำนะ แต่พอออก on tour แล้วเนี่ยโอ้โห กินได้อะน้ำหนักต้องเพิ่มแน่นอนอะตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะครับ ไปเข้าโรงพยาบาลนี่3 ตัน เท่าไหร่นะควานลิง
3 ตัน 300เท่าไหร่
3 ตัน 325 กิโล แต่โอ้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 ยเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวร่วงเด้อนี่ครับ ช่วงบรรยากาศช่วงเช้านะครับ หนาวไหมแม่ขันหนาวไหมอาบทุกเช้า อาบทุกเย็น <laughs> ตอนเช้าเช้าหนาวแค่ไหนก็ต้องได้อาบนะถ้าหนาวมากๆเนี่ย เราก็จะปัดกวาดเช็ดถูเอา <laughs> ไม่อาบนะครับ สงสารนางเนาะโอ้ข้างหลังยังไม่เต็มเลย ข้างหลังยังไม่โดนเลย
มันจ่อคน
อ๋อ มันจ่อ
มาจับสายมันหุ่นเนี่ยนอนอย่างเนาะมันบ่ฟังอย่างนี้เอ้านี่
ค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆหมุนให้ ควานเขา อาบน้ำให้นะครับแม่ขัน วันนี้เป็นวัน on tour วันแรก ก็ขอ ให้โชคให้หมานเด้อวันแรกในการ on tour นะครับถอยถอยลูก เช็คเช็คเช็ค เช็คกลิ่นแม่แก้วครับแม่แก้วมาแล้ว
เปลี่ยนมา หมุนมานี่ มา หมุน ดู ได้เลยเว้ย หมุนหน้าหมุนหลังอยู่
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้ไปหานะแม่แก้วอ่ะ
ถอยมา มา พ่อกันกระมามัน
อยากจะไปหาแม่แก้วแล้ว ไม่นิ่งแล้ว อยากจะทักทายเพื่อนวันนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันไหม <laughs> นี่เสร็จสับเรียบร้อยไป ทางพี่ ขึ้นรถเลย
หาขึ้นด้วย
เอา อาบคนละทีนะครับโอ้โหเดินหลบแม่แก้วครับ กลัวแม่แก้วหยิกบ่ <laughs> กลัวแม่แก้วหยิก <laughs> ดูครับ
แม่แก้วกับแม่ขันนี่บ่ค่อยหันหน้าเข้ากันปานใด
โอ้ยกลัวแม่แก้วหยิกด้วยอ่ะ
โอ้ย
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอลาแม่ๆไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ